คนไทยส่วนใหญ่จะคุ้นเคยกับ Volkswagen รุ่นหนึ่งครับ
ครับ
โฟล์คเต่า
ครับ
ใช่ไหมฮะ แต่ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้คุณจะได้รู้จัก Volkswagen อีกรุ่นหนึ่งคล้ายๆกัน
ครับ
มันคือโฟล์คเต๋า
แม่
<laughs> เป็นไง
แค่ชื่อก็แค่ชื่อก็
ตั้งหัวข้อข่าว
อืม
แหลมคมไหม
คมคมคม
นี่นะฮะ
ถามจริงครับ
ครับผม
อ่าโฟกเต่าเนี่ย
ฮะ
เยอรมันรู้จักไหมฮะ
เยอรมันงงเพราะว่าจริงๆแล้ว
<laughs>
Volkswagen เนี่ยเขาเรียกรถที่เราเรียกว่าโฟล์คเต่าเนี่ยนะฮะเขาเรียกว่า Volkswagen Beetle
ถูกต้องนะก่อนที่เขาจะเลิกจริงๆจะบอกเขามีตัวใหม่ล่าสุดมาขายอยู่พักหนึ่ง
อ่า ครับผม
แล้วเขาก็เลิกผลิตไปแล้ว
ครับ
เขาก็ยังใช้ Beetle อยู่นะคือผมก็เลยงงว่าคนไทยทำไมเรียกเต่า
Beetle แปลว่าอะไร
เต่าทอง
เต่าทองเหมือนวงดนตรี
อ่า
The Beatles
อ่า อ่าถูกต้อง
สี่เต่าทอง
อ่าฮะ
อ่า
ก็แล้วคนไทยเรียก
คน
Beetle ว่าอะไรวงสี่เต่าทอง
ใช่
ทำไมคนไทยไม่เรียกสี่เต่า
ก็นี่ไงมันถึงถามว่า ถึงได้มาถามว่าแล้วทำไมถึงเรียกโฟกเต่าโฟกเต่าไอ้คำว่าทองมันหายไปไหน
ตกทะเลอ่ะคือกำลังพูดพูดแล้วตกเจ้าพระยาไปทอง
เออ เล่นซะคนคนเยอรมันงงเลยตอนนี้จาก Beetle กลายเป็น Turtle แล้วนะฮะ
หรือชอบเต่านินจากำลังหาคำถาม
แต่แต่คนไทยเนี่ยชอบเรียกแบบชอบหาศัพท์มาเรียกรถแปลกๆ
อ่าถูกต้องครับ
อ่ะสมัยก่อนผมจำได้เลยนะอะไรนะอ่ะไอแอนที่เรียกเป็นสิ่งของเนี่ยยังไม่ค่อยเท่าไหร่ซีวิกเตารีดอันนี้ยังไม่ค่อยเท่าไหร่
ครับ อ่า อ่า
อย่างแคมรี่ท้ายหงเนี่ย
อ่า
ท้ายมันหงตรงไหนพี่
ตูดงอนไงตูดงอนตูดกระดกไงกระดกกระดกงอนงอน
ตุ่นงอนไม่แล้ว ต้องเป็นหงเลยเหรอ
นึกภาพเนี่ยนั่งตูดงอนกระดกหน่อย
อ่ะซูบารุ
อ่า
อิมหน้าหมูเนี่ยหน้ามันหมูตรงไหน
หน้าหมูเท่าไหร่มีอะไรหน้าเหี่ยวมีหน้า
หน้าเหี่ยว
คือทุกวันเนี้ยเอาจริงนะผมเองเนี่ยขนาดเป็นคนในวงการรถยนต์นะพูดตรงๆว่าส่วนหนึ่งเราคนวงการรถยนต์เนี่ยใครมาบอกเนี่ยอิมนุ่นเรียกเออกูเรียกไม่ถูกต้องใช้คำว่าเรียกไม่ถูก
ฮะ หน้าหมูหน้าเหี่ยวนี่ดูไม่ออกนะ
คือเรียกไม่ถูกอะนึกไม่ออก
ผมดูไม่ออก
คือจะบอกงั้นบอกเป็นปีมายังง่ายกว่า
<laughs> เจ็บสุดคืออะไรรู้ไหมฮะอันนี้ถ้าผมเป็นผู้ผลิตรถยนต์นะผมไม่ยอมเด็ดขาด
ครับ ครับ ครับ
นะฮะ
ครับ
วีออส รุ่นเห็บหมา
เนี่ยเขาบอกเนี่ยอันเดี๋ยวนี้เขามี
ถ้าผมเป็นคนขับ วีออส รุ่นนี้ผมไม่ยอม
เดี๋ยวนี้เขามีคำว่าอะไรนะกฎหมายเรื่องการบูลลี่ใช่ไหม
นะฮะ ใช่
อันนี้ต้องฟ้องเลยนะ
พี ดี พี เอ เลยนะ
นี่บูลลี่นะนะบูลลี่รถเขา
ยังไม่พอ Honda City ก็โดน
ครับ ยังไงครับ
City แมงสาบ
อ้าวไมเคิลชาวบ้านชอบเรียกแมงสาบเป็นไมเคิล
<laughs> นะฮะ
มาครบ
อ่ะเรากลับมาที่นี่ครับแต่ตัวนี้คุณจะต้องเรียกว่าโฟกเต๋าจริงๆนี่โฟกเต๋าจริงๆ
ครับ นี่จากในรูปดูในรูปแต่ โฟกเต่าซึ่งหน้าตาไม่เหมือนโฟกเต่า
ทำไมฮะ
อ้าวก็มันในชื่อคล้ายกันอ่ะ
ไม่เหมือนไม่เหมือนเพราะว่าชื่อในเมืองนอกเนี่ยมันคือ
ไม่เหมือน ครับ
T A O S Volkswagen Taos เลย
อืม
มีมี S ด้วยเต่า
อืมอืม
อันนี้ไม่ใช่เต่าสมชาย
เต่าหลายตัว
ไม่อย่าเต่าดิอย่าไม่เอกดิ
เอาละ
ไม่จัตวา
อ่า
เต่าเลยเต่าแบบหยินหยาง
อ๋อ
นะ
พี่เต๋าสมชาย
เต่าสมชายใช่ใช่เคลียร์กับพี่มอสยัง
เออ เออยุ่งเขาอีก
<laughs>
อ่ะฮะก็ดูว่าจากหน้าตาเนี่ยเป็นรถอ่า บี เอช ยู วี นะผมดูจากหน้าตาและทรงเนี่ย
ใช่เมืองนอกเขาเรียก compact เอส ยูวี
อ่าก็นะครับ B เอส
นะ
ยู วี บ้านเรานะฮะไซส์เล็ก
ครับ
เอส ยู วีซึ่งมาพร้อมกับเดี๋ยวนะเครื่องยนต์หนึ่งจุดห้า
ฮะ เครื่องยนต์พันห้า
ลิตร
ครับ
นะฮะตามข้อมูลที่ หนึ่งจุดห้า ลิตรที่มี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ แรงม้า
ใช่แล้วนะครับ
อืม
แล้วก็ตัวที่จะจำหน่ายในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยนะฮะจะมีการเพิ่มแรงม้าขึ้นไปอีก
ครับ
สิบหก แรงม้า นะครับมีการจะมี
อ๋อ
สอง รุ่นนะครับ รุ่นที่จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับ
ครับ
แบบเก่าที่เป็นเกียร์ เจ็ด เกียร์
อ่าฮะ
นะฮะแล้วก็ยังจะมีรุ่นที่เป็นแปดเอ๊ะเกียร์ออโต้แบบเก่า แปด เกียร์
อ่า
แล้วก็จะมีเกียร์ เจ็ด สปีด ดี เอส จี ให้เลือก
อ่า นี่แหละเกียร์ฝันใจของพี่หลามครับ
ครับ ขวัญใจพี่หลาม
พี่หลามเคยเคยพยายามมีความคิดนะไม่รู้นะคุณผู้ชมรอดูนะว่า
ครับ
อ่าคุณผู้ชมจะเห็นไหมว่าเกียร์อะไรนะเกียร์เจ็ดสปีด ดีเอส
อ่าอ่าอ่า
จี เนี่ย จะเป็นความฝันที่พี่หลามเขาอยากจะใส่ในรถเขาคันหนึ่งเนี่ยเขาฝันเอาไว้อยู่เนี่ยโปรเจกต์
เนี่ยเนี่ย เนี่ยคุณก็มาคุณก็มาเปิดเผยโปรเจกต์ผมเนี่ย
โปรเจกต์
เดี๋ยวภรรยาผมมานั่งดูอยู่คุณจะทำยังไง
เอ้า ก็โปรเจกต์นี้คือโปรเจกต์คำว่าโปรเจกต์คือการตั้งใจและคิดเอาไว้
ยังยังไม่เริ่มยังไม่เริ่มยังไม่เริ่ม
ยังไม่เริ่มยังยังไม่สำเร็จก็ถึงให้รอดูคุณผู้ชมผมทักเลยคุณผู้ชมก็รอดูแล้วกัน
อ่า สิ่งใดก็ตามยังไม่ทำถือว่ายังไม่ผิด
ยังไม่เกิดขึ้นไง
ยังไม่เกิดขึ้น
ความผิดยังไม่บังเกิด
โอเคแต่มันมีสโลแกนของฝรั่งอย่างหนึ่งนะ
ครับ
อะไรเกิดขึ้นแล้วดีหมด
อ๋อโอเคโอเคมันเข้าข้างตัวเองกันเห็นแล้วสองประโยคอันแรกอะไรนะยังไม่เกิดขึ้นหรือไม่ผิด
ไม่ผิด
อันที่สองเกิดแล้วดีด้วยสรุปแล้วเข้าข้างครับ
คือยังไงก็รอดอ่ะ
รอดนะฮะรอดเนี่ยเอาคุณผู้ชมเป็นพยาน
นะฮะรูปทรงสวยนะครับเจ้า Volkswagen เต๋าตัวนี้นะฮะออกทรงเหลี่ยมๆนะครับแล้วก็หน้ากระจังด้านล่างเนี่ยที่เป็น
ครับ ครับ ครับ
Air Duct นี่นะฮะโอ้โหใหญ่เริ่มเทิมเลยนะครับสีเขียวสะท้อนแสงมาเป็นแบบเกล็ดเป็นมุกเลยรายละเอียดตัวรถยังไม่มีเยอะนะครับมีภายในให้ดูนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งก็อันนี้ยังเป็นสิ่งที่ Volkswagen ยังคงทำเป็นรถแบบสันดาปอยู่
ครับ
แล้วชื่อเต๋าเนี่ยผมพูดเลยนะฮะอันนี้น่าจะผลิตในเมืองจีนอะตัวนี้
เอ้า ถ้ามันหยินหยางขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ฮะ
<laughs> รูปเขาก็ไม่อยู่จีนนะรูปที่ส่งมาเนี่ยคุณผู้ชมหนูรูปมันอยู่
เขาไปเทสที่เยอรมันก็ได้ไงใช่ไหมฮะ
เออ แต่จริงๆจะบอกว่าเอ่อจากที่ดูรถเนี่ย
ครับ
จริงๆอะเหมือนกับสไตล์เดียวกับพวกกอล์ฟอะหน้าตาก็จะเหมือนเจ้าโฟกอล์ฟแต่เพียงแต่ว่าเปลี่ยนทรงเป็น
ใช่
เอส ยู วี ฮะฉะนั้นแล้วเนี่ย
ครับผม
เขาก็บอกว่าหน้าตาและภายในเองเนี่ยก็ก็ยังดูเป็นรถสันดาปไม่ได้ดูแบบอ่าเขาเรียกไม่ดูล้ำจนเกินไปหน้าจอกลางก็ประมาณถ้าผมดูจากในรูปเนี่ยหน้าจอกลางน่าจะประมาณสิบสองนิ้วไม่ได้ใหญ่มากเกินไปนักก็
ใช่ ครับ นี่ ไอ้บ้านเรานี้ตัวแทนจำหน่ายโฟล์กยังมีอยู่วะ
จริงๆเมื่อก่อนคือยนตกิจเป็นผู้ดูแลจำหน่ายแต่ก็ช่วงนี้เงียบหมดละก็ไม่รู้ว่าทางยนตกิจยังยังดูแลอยู่ไหมเพราะว่า
ครับ ครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยถ้าผลิตจีนเนี่ยนะฮะต้นทุนตัวรถอาจจะไม่สูงมากและอาจจะมีการส่งออกประเทศใกล้เคียง
ครับ
ก็อาจจะมีแววว่าถ้ามีตัวแทนจำหน่ายอาจจะส่งมาขายประเทศไทย
ประเด็นเดียวครับประเด็นเดียว
แล้ว บี เอส ยู วี มันขายดีในประเทศไทย
ไม่ประเด็นเดียวเลยคือมันต้อง convert เนี่ยเพราะว่าเราอะต้องอ่านพูดเรื่องนี้ฮะ
อ๋อนี่พวงมาลัยซ้าย
คือคือเราเป็นประเทศส่วนน้อยชนกลุ่มน้อยที่ปัจจุบันที่พวงมาลัยขวา
ครับ ใช่
คือรถที่มาจากเมืองจีนน่ะบ้านเขาพวงมาลัยซ้ายไง
ใช่
คือถ้าเกิดเราเป็นแบบเหมือนเพื่อนบ้านเราอย่างประเทศลาวเงี้ย
ฮะ
สบายเลยฮะรถเพียบเลยครับในพวงมาลัยซ้ายแล้วมาก่อน
ครับ แต่เราจะเปลี่ยนก็ไม่ได้แล้วนะ
ทำไมอ่ะ
ถ้าเปลี่ยนตอนนี้นี่วุ่นวายทั้งประเทศเลยนะ
ทำไมอ่ะ
จากซ้ายเป็นขวานี่คือพังเลยนะ ชนกันเละเทะนะ
อืมทำได้ผมยังเคยเห็นประเทศหนึ่งทำเมื่อเร็วๆนี้พม่า
ใคร อ๋อ อันนี้เขาเปลี่ยนโดยอัตโนมัติ
คือคือที่ดูคือผมอะขับรถไปไปคาราวานพม่าเนี่ยเป็นอะไรที่งงคุณผู้ชมเห็นรถรถเมล์อะรถบัสที่เป็นรถเมล์คันใหญ่ๆอะ
ฮะ ครับ
จอดปุ๊บเราก็เราขับรถเราพวงมาลัยซ้ายเราเราก็รู้ว่าเออมันต้องชิดฝั่งไหน
อ่า
เราต้องระวังคนไหมไม่ต้องดิรถเมล์มันจอดข้างทางเขาก็ลงด้านใน
ถูก ถูก
รถเมล์พม่าคุณระวังนะฮะ
ครับ
เวลาจอดปุ๊บแล้วเขาลงลงกลางถนนนะเพราะประตูมันเป็นรถพวงมาลัยขวา
อ่า <laughs>
<laughs> มันจะตรงข้ามกับสิ่งที่เป็นเพราะว่า convert ไม่ทัน
ถ้าใครใครเคยไปเนี่ยพม่าหรือว่ากัมพูชาหรือว่าเวียดนามหรือว่าลาวเนี่ย
อ่า
คุณจะเห็นว่าเขาที่นู่นเขาขับรถกันแบบฟรีสไตล์
อ่า
ขับแบบไหนก็ได้มาทางไหนก็ได้ บีบแตรยังไงก็ได้นะฮะเฉียวชนกันเล็กน้อยนี่ขอกันกินมากกว่านี้
<laughs> อ่า
<laughs> อินเดียก็เหมือนกัน
อันนั้นโอ้ยนั้นนั่นตำนานเลยนั่นนั่นเรื่องตำนาน
<laughs> โอ้นั่นต้นตำรับเลย
อ่า
นะฮะ เคยไปนั่งรถในอินเดียทีหนึ่งครับ แปลกใจมากรถทุกคันไม่มีกระจกมองข้างอ่ะ ไม่ใช่ไม่ใส่นะ
ยังไงครับ
มันหักหมดแล้ว <laughs> มันขาดหมดแล้ว
ไม่แปลกอะผมเพิ่งดูล่าสุดผมดูคลิปคลิปหนึ่งนะใน YouTube เขาเขาบอกว่าเออลงมาแบบมันเป็นเรื่องปกติฮะรถบัสของอินเดียน่ะ
ครับ ครับ
เขาลูดกันแบบในคลิปน่ะดูอืมเขาไม่ว่ากันเลยนะแบบ
อ่า
เข้ามาเอาไม่เบียดเอาจะได้จอดชิดๆลูดกันนั้นสีอู่สีน่าจะรวยแถวนั้น
ครับ <laughs> ใช่ใช่
นะ
นะครับ โอเค อ่ะ รอดูแล้วกันครับว่า Volkswagen เต๋าตัวนี้
เตาอะเตา
จะมาเมืองไทยไหม
ครับ
นะ